สวัสดีครับ มื้อนี้ ปักหมุดอยู่ที่เมืองโบราณนะครับเมืองโบราณนะครับนี่นะครับเป็นไอเมืองโบราณนะครับผมมื้อนี้บุกเมืองโบราณนะครับ อ่าซึ่งด้านในนะครับอายุ กว่า สองพัน ปีนะครับซึ่งอ่านี่นะครับ มีอายุ กว่า สองพัน ปีซึ่งเป็น อ่าพวกหินศิลาแลงนะครับหินศิลาแลงถือว่าเป็นเมืองโบราณนะครับผมซึ่งข้างในนะครับ ข้างในด้านในเนี่ยครับ ที่เป็นพวก อ่า มีพวกโครงกระดูกนะครับโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับโครงกระดูกมนุษย์โบราณครับ อายุ สองพัน กว่าปีนะครับแล้วก็มีแม่ตะเคียนนะครับมื้อนี้ผมที่ เดินทางมานะครับเดินทางมาขอแนวทางนะครับขอแนวทาง กับภูมิ ภูมิ เจ้าที่เจ้าสถานที่นะครับขอแนวทาง เสี่ยงตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องที่เก่าล่ะครับในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับนี่นะครับ เดินทางมาที่เมืองเมืองโบราณนะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับในเมืองเอ่อในสถานที่รอบๆสถานที่นะครับผม ที่เมืองโบราณนะครับที่เมืองโบราณ เอานี่นะครับ ตามมาเลยครับพี่น้องตามมาเลยครับผม นี่นะครับบรรยากาศ อ่ารอบๆนอกนะก็จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นต้นไม้นะครับต้นไม้ ต้นไม้ ยืนต้นนะครับต้นไม้ต้นไม้ใหญ่นะครับผมอ่าบรรยากาศเอ่อที่เมืองโบราณนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับอ่าด้านในครับด้าน ด้านในนะครับด้านในนะครับจะมี จะมีกระดูกนะครับกระดูกกระดูกโครงกระดูกมนุษย์มนุษย์โบราณนะครับมนุษย์โบราณกลายเป็นหินนะครับอายุกว่า สองพัน ปีนะครับผมซึ่งอายุ กว่า สองพัน ปีนะครับแล้วมีอ่า ขอนอ่าแม่ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนอ่านะครับผม อ่านะครับพี่อ่าเดินตามผมมาเลยครับตามผมมาเลยครับผม นี่นะครับ นี่นะครับหินนะครับผมเป็นหิน ครับเป็นลักษณะหินศิลาแลงนะครับเป็นหินศิลาแลงนะครับผมคิดว่า ลักษณะคือหินหินหินแดงนะครับเป็นแกะสลักนะครับพี่น้องแกะสลักนะครับ เป็นหินที่แกะสลักนะครับผมมีการ อ่า บอกง่ายๆว่าเป็น เป็นอักขระนะครับมีอักขระอักขระ อักขระขอมเนาะครับเนาะอักขระขอมนะครับผมนี่นะครับ อ่าซึ่งผมกับบ่ฮู้ว่า แปลบ่ถูกว่าอ่านว่าจังไดเนาะครับเนาะนี่ครับสิเป็นรูปอ่าฝั่งนี้เป็นรูป อ่าการแกะแกะสลักเป็นลายเป็นลายดอกไม้นะครับเป็นลายดอกไม้ครับ เป็นลายดอกไม้ ครับสวยงามมากนี่นะครับผม อ่านี่นะครับผมนี่ครับลักษณะหินก้อนนี้ลักษณะฉีบ เป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนเตานะครับเป็นเหมือนเตานะครับผม นี่นะครับเป็นของของ ของเก่านะครับยุคโบราณนะครับยุคโบราณอายุกว่า สองพัน ปีนะครับพี่น้อง สองพัน ปีนะครับอ่านี่นะครับอ่าบรรยากาศด้านในนะครับอ่าอ่านะครับอ่าเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมกันเลยครับพี่น้องอ่าขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนครับผมเพื่อให้เพื่อถือเป็นการให้ความเคารพความเคารพต่อสถานที่นะครับเนาะ ครับผม อ่านี่นะนี่นะครับเอ่อฝั่งนั้นเป็นอ่าแม่ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนนะครับผม อ่า นี่นะครับ เป็นลักษณะการจำไอ้นี่นะครับเป็นหินครับเอาขึ้นมาจำลองนะครับทางฝั่งนี้นะครับทางฝั่งนี้นะครับ อ่า สาธุเด้อสาธุเด้อขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตอ่าท่าน อ่าท่านเจ้า เจ้าพระภูมิเจ้าที่เจ้าสถานที่นะครับตัวนี้เป็นเป็นหินนะครับเป็นหินอ่าเป็นหินเป็น ลักษณะ โครงโครงกระดูกนะครับของของมนุษย์โบราณนะครับของของมนุษย์โบราณนะครับผมซึ่งเพิ่นกลายเป็นหินนะครับซึ่งเพิ่นกลายเป็นหินนะครับผมอ่าครับก็ขอ ขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตถ่ายทำเด้อครับเด้ออ่าอย่าถืออ่าบ่ได้ลบหลู่เด้อครับอ่าอ่า ลูกเต้าลูกหลานมากราบอ่าบ่ได้ลบหลู่เด้อครับเด้อสาธุเด้อครับผม อ่าเนี่ยครับ อ่าฝั่งนี้ที่เป็นพวกกระดูกพวกอันนี้ของอ่าโบราณนะครับโบราณครับที่กลายเป็นหินนะครับผม ของของของโบราณนะครับของของโบราณนะครับผมอ่านะครับ อ่านี่นะครับครับครับ ด้านในจะเป็นด้านในจะเป็นพระพระประธานนะครับ พระประธานอยู่ด้านใน นะครับผม อ่า สาธุเด้อสาธุเด้ออ่า ท่าน อ่าท่านพ่อปู่แม่ย่าเจ้าสถานที่ณสถานที่แห่งเมืองโบราณหมองนี้ณสถานที่เมืองโบราณแห่งเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย อ่า มนุษย์โบราณอ่าทุกท่านทุกดวงวิญญาณของมนุษย์โบราณทุกท่านทุก อ่าคนนะครับผม อ่ากันเจ้าแม่ตะเคียนอ่าพระภูมิเจ้าที่เจ้าสถานที่หมองนี้นะครับเมื่อนี้ลูก อ่าได้เดินทางมา อ่ามากราบมาไหว้มาขอแนวทางนำนะครับผมมาขอแนวทาง อ่ามาขอตัวเลขมาขอเสียงธูปนะครับมาขอเสียงอ่าตัวเลขมาขอเสียงธูปนะครับอ่าลูกเอาอ่าได้จุดธูป อ่าดอกไม้ธูปเทียนมาบอกมากล่าวมาขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอ่า อ่า ท่าน เจ้าสถานที่ ท่านภูมิเจ้าสถานที่มึงนี่จงได้อนุญาตจง ลูกมาขอแนวทางมากราบมาไหว้ลูกกับลูกชายมาขอแนวทางนะครับมาขอแนวทางมาเสี่ยงตัวเลขนะครับก็ขอ ให้ได้ตัวเลขที่ เฮ่งเฮ่งเด็ดเด็ดปังปังเด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะสาธุสักเคกาเมจลูเปคิริสิขละตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปละเถจคาเมตลุอนะคหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขะขันทัพพนาคาติกสันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา อ้าวสาธุเด้อ อ่า ภูมิเจ้าสถานที่อ่า เจ้าสถานที่ทั้งหลายแห่งเมืองโบราณแห่งนี้โดยเฉพาะท่าน แม่ตะเคียน ที่ท่านอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ลูกได้มา ขอ อ่าขอบารมีมาขอแนวทางมาขอตัวเลขนำ ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองห้าหกห้าเนี่ยนะครับขอนะครับ อ่ามาขอแนวทางมาขอตัวเลขอ่าเด็ดเด็ดปังปังนำมื่อนี้ลูกได้เอา เอาน้ำนะครับน้ำมาถวาย ขออนุญาตนะครับอ้าว สาธุเอานะครับอ่า แม่แม่ตะเคียนเด้อลูกเอาน้ำเย็นมาถวายนะครับน้ำเย็นอ่าแม่ก็มาดูมาดื่มกินให้ ให้มันดับกระหายคลายร้อนเด้อแม่เด้ออ่าพร้อมทั้งน้ำแดงน้ำเด้อครับน้ำแดงก็เอามาถวายนะครับผม นี่นะครับผมอ้าวนี่ครับมาอยู่มากินเด้อแม่เด้อ อ่า อ่า ขั้นตอนอ่าต่อไปลูกมาขอ ลูกมาขอแนวทางนำมาขออ่าบารมีแม่มาขอแนวทางมาขออธิษฐานเสียงอ่าธูป เสียงธูปเด้อแม่เด้ออ่าขอ บารมีแม่เด้ออ่าท่านพ่อพระภูมิเจ้าสถานที่เทวดาอารักษ์ทั้งหลายทั้งนี้ กะ หยิบ ธูป หยิบธูปที่เป็นโชคเป็นรางวัล อ่าในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านี่เด้อครับเอาที่เป็นสามตัวเด็ดๆเด้อแม่เด้ออ่าอ่าท่านพ่อพระภูมิเจ้าสถานที่ทั้งหลาย อ่าท่าน อ่ามนุษย์โบราณที่ท่านอ่า รักสมรักษาอยู่ในสถานที่แห่งนี้เอา เอาสามตัวเข่งๆนะครับสามตัวเข่งๆอ่าให้กับพี่น้องผู้เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งนะครับหยิบออกมาเพิ่นสิได้ อ่าเพิ่นสิได้ฮู้จักนะครับ อ่าบารมีของอ่าพ่อปู่ อ่า ทุกท่านทุกองค์ขจรกระจายไปนะครับอ่า หยิบชิ้นออกมาให้ให้กับผมได้ครับเด้อสามตัวเด้อครับผมตัวใดสิเป็นรางวัลก็เคลียร์ออกมาแล้วครับผม เอาให้กระเด็นออกมาแล้วครับ อ้าว อ่าโอเคนะพี่น้องอ่าได้มาแล้วนะครับธูปนะครับอ่าอดใจรอนะครับผมขออนุญาตจุดก่อนครับผม อ่ารอบๆบรรยากาศนะครับอ่า นี่ของ บรรยากาศ ในเมืองโบราณนะครับผม เมืองโบราณนะครับเมืองโบราณนะครับผมเอา เด็ดๆปังๆนะครับ แนวทาง ธูปตัวเลขนะครับธูปตัวเลขนะครับ เอาละครับอดใจรอนะครับอดใจรอขออนุญาตด้วยครับขอผมขออนุญาต เสียบไว้ตรงนี้นะครับผม อ่านี่นะครับนี่นะครับ รอบรอบ อ่า อ่าเด้อลูกมาขอมาขอ อันนี้น้ำเด้อครับผมมาขอ มาขอตัวเลขมาขอรางวัลน้ำเด้อครับผมหยิบจับโต อ่าเป็นโชคตัวเด่นๆนะครับตัวเด็ดๆนะครับผมแนวทางในงวดที่สิถึงนี่นะครับผม อ่านะครับหลังจากที่ผมเสี่ยงธูปไปแล้วนะครับเสี่ยงธูป อ่าหนึ่งดอกแล้วนะครับผม เอาสิอธิษฐานจิตขอแนวทางในแค่อ่าสองดอกแค่นั้นครับพี่น้องอีกหนึ่งดอกนะครับอ่าจะให้ลูกลูกชายเป็นผู้ขอนะครับลูกชายเป็นผู้ขอนะครับผมอ่านะครับผม อ่า อ่านะครับลูกชายก็จะทำการเสี่ยงธูปเพื่ออ่าพี่น้องเลยนะครับผมอ่านี่นะครับ ในขอนแม่นะครับอ่าเนี่ยครับแม่ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียน อ่าพี่น้องส่องมานะครับมีตัวเลขบ่ครับผมเห็นบ่ครับเพื่อว่าพี่น้อง พี่น้อง ได้นะครับอ่า อยู่ทั้งคุณ อาจจะเห็นตัวเลขมานะครับอาจจะเห็นตัวเลขกับคอมเมนต์มานะครับ เอานะครับธูปของลูกชายก็ได้มาแล้วครับได้มาแล้วครับผมอ่า แม่เพิ่นให้มาแล้วนะครับผมอ่าโอเคนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวจะทำการจุดเลยครับจะทำการให้เพิ่นจุดเลยนะครับ อ่า อ่าส่องเบิ่งได้พี่น้องส่องเบิ่งได้ครับผม เผื่อพี่น้องจะเห็นเป็นตัวเลขนะครับเผื่อ เผื่อจะเห็นเป็นตัวเลขนะครับผม อันนี้ แม่เปิดตัวเลขมาในแม่ใน ในขอนแม่เนี่ย เห็นเป็นตัวเลขบ่พี่น้อง เห็นตัวใดก็ส่องเบิ่งได้พี่น้องเด้อ เอาแม่แม่ครับเปิดตัวเลข เด็ดเด็ด เปิด ส่องไปในกันครับพี่น้องส่องไปในกัน เอ เอานะพี่น้อง เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาบอก แม่ ฟัง เห็น สามบ่ แดงแดง ตัวสีแดงๆนี้เป็นอะไร สามบ่พี่น้อง สามไหม นี่นี่พี่น้อง สามไหม สามบ่ครับ สาม สามยังพี่น้อง สาม สาม สามศูนย์บ่ครับ สามศูนย์ สามศูนย์บ่อ้าวพี่น้องเห็นตัวใดกะ เอ่อคอมเมนต์มาครับผมคอมเมนต์มานะครับอ้าวรอรุ่นธูปไปนะกันครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องอ่าธูปนะครับธูปก็ออกมาครบแล้วพี่น้องธูปออกมาครบทั้งสามตัวแล้วครับพี่น้อง อ่าธูปดอกแรกนะครับธูปดอกแรก เจ็ดแปดศูนย์ครับพี่น้องเจ็ดแปดศูนย์ครับผมเจ็ดแปดศูนย์นะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ อ่าแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับหรือจะเป็นสามศูนย์ก็ได้พี่น้องสามศูนย์อ่าสามศูนย์นะครับเจ็ดแปดศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์นะครับ อ่าสำหรับธูปนะครับพี่น้อง ธูปอีกอ่าของ ของลูกชายนะครับของลูกชายออกมาแล้วครับผม จะครบสามตัวแล้วครับ หนึ่ง เก้าเจ็ดครับพี่น้องหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับอ้าวแล้วแต่มักขันมักสองโตกับตัดน้ำนะครับผม เอาแต่เห็นโอ้นี่ครับพี่น้องโตเลขโตเลขสีแดงนะครับแดงจึงครึ่งเลยครับนี่ โอ้ยหาตั้งดนอยู่นี่นี่เองครับพี่น้องนี่ครับ แดงจึงคืงเลยครับ หนึ่งสามครับพี่น้องหนึ่งสาม หนึ่งสามนะครับหนึ่งสามหนึ่งสามสามหนึ่งโอ้ มั่วไปซองเอ่อ ไปซองตั้งดน บัตรแท้ๆอยู่นี่นี่เองเลขครับผม หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับหนึ่งสามสามหนึ่ง อ่าทางกระป๋องแป้งครับพี่น้องอ่าเลขกระป๋องแป้งนะครับสามหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง กระป๋องแป้งนะครับสามหนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่ง ป๋องแป้งนะครับ ป๋องแป้ง อ่านี่แหละครับอ่าสรุปครับพี่น้องสรุปครับนี่ครับแนวทางนะครับ แนวทางกับอ่า แนวทางกับอ่า พ่อปู่นะครับอ่าพ่อพุ่มพุ่มเจ้า ที่เจ้าสถานที่เมืองโบราณนะครับเมืองโบราณนะครับ อ่าแนวทางในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับอ่าธูป อ่า ธูป ของดอกแรกนะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับเจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์อ่าพี่น้องมักจังไดก็เอาไป เอาไป ตัดสองตัวน้ำครับเอาไปไขว้เอาไปตัดสองตัวน้ำนะครับอ่าธูปดอกที่สองนะครับธูปดอกที่สองของลูกชายนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดครับผมหนึ่งเก้าเจ็ดอ่าถ้ามักกะตัดกะไขว้กันไปครับผมอ่า ตัดไขว้สองสองตัวด้วยครับแล้วที่เห็นในกระป๋องแป้งนะครับซองทั้งอื่นต่างดนนะครับอยู่ในกระป๋องแป้งนะครับกระป๋องแป้งสีแดงจึงขึงนะครับ หนึ่งสามนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่งอ่านี่นะครับผมอ่าถ้ามักกะแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเพื่อเบิ่งเป็นแนวทาง ไปเสี่ยงฉลากเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับ ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้าเนี่ยนะครับผมเอาถ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อ่า มักกะจัดถ้าขัดกะผ่านนะครับ พี่น้องอ่า อ่าถ้าพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่าผมในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับอ่า สำหรับมื้อนี้นะครับ แนวทางของอ่า ท่านพ่อปู่ภูมิเมืองโบราณณสถานที่แห่งนี้กะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เพิ่นได้เข้ามาเบิงได้เข้ามา ชมนะครับ ให้เพิ่นมีโชค ให้เพิ่นได้โชคได้รางวัลได้เงินเข้ากระเป๋าหลาย ๆ นะครับ ให้เพิ่นมีความสุขมากๆอ่าร่ำรวยความสุขไปทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ